มาแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ทงคัตสึวาโกนะ เป็นร้านทงคัตสึที่มาจากญี่ปุ่นโดยตรง ถ้าเราไปญี่ปุ่นเราก็จะไปกินร้านนี้แหละ แต่ตอนนี้เขามาเปิดอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ เอ๊ะ สยามเซ็นเตอร์ อ่ะ สยามเซ็นเตอร์ วันนี้เราสั่งเป็นเนื้อสันนอก แล้วก็กุ้ง นี่ หมูสันนอกแล้วก็กุ้งนะ ดูข้าวเขาสิก่อน ว้าว นี่ข้าวน่ากินมากนะครับ แล้วก็มีซุปมิโซะให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสลัดราดไปเลย ถ้าใครชอบกินสลัดนะกะหล่ำเนี่ยก็เติมฟรีได้ไม่อั้นแล้วก็ซอส ใครจะราดอย่างนี้ก็ได้ หรือเอาไว้จิ้มก็ได้ แต่เราเอาไว้จิ้มดีกว่าฉ่ำๆทุกคนฉ่ำๆได้เวลาชิมแล้วทุกคน เราต้องตักข้าวร้อนๆก่อนทุกคน ตักข้าวก่อน นี่ ตักข้าวออกมาก่อนนะ ตักข้าวมาก่อน เสร็จแล้ว เราก็ชิมสลัดก่อน เราก็ชิมสลัดก่อนคำใหญ่มากผักกาดกรอบมาก น้ำสลัดแบบหอมหอมน้ำงา สลัดงาอร่อยมาก นัวในปากบอกเลย ขอชิมสันในก่อน ดูความกรอบนะ ดูความกรอบ เป็นทงคัตสึที่อร่อยมาก เพราะ texture อ่ะ มันแป้งมันกรอบพอกรอบเสร็จแล้วเนี่ยไอ้หมูเนี่ย หมูสันในหรือสันนอกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันนุ่มมากมันไม่เหนียวเลยนะมันนุ่มมาก ขออีกคำขออีกคำ อืม แล้วก็กินกับข้าว นุ่ม ฟินมาก แล้วเรามีเครื่องเคียง บอกเลยว่าฟินมากทุกคนบอกเลยว่าฟินมาก กะหล่ำเติมไม่อั้นนะ อร่อยมากนี่เห็นไหม มาดูนะ ข้าวและกะหล่ำเติมไม่อั้นทงคัตสึวากิวเอ้ยทงคัตสึวาโกทงคัตสึวาโกนะทุกคน ใครมาแถวสยามสยามดิสคัฟเวอรี่หรือพารากอนมาได้นะครับอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ ชั้นอะไรอะชั้น3ชั้นบนสุดอะนะ อยู่ระหว่างทางเชื่อมระหว่างสยาม เซ็นเตอร์กับสยามดิสคัฟเวอรี่ถ้าคุณอยากลองทงคัตสึอร่อยๆต้องร้านนี้เลยอร่อยมากต้นตำรับจากญี่ปุ่นเลยครับ บอกเลยว่าอิ่มมาก ดูพุง <laughs> ถ้าใครชอบกินทงคัตสึนะแนะนำเลยว่าต้องมาลองให้ได้เพราะทงคัตสึที่เนี่ยมันจะกรอบแล้วหมูอ่ะจะนุ่มมากแล้วกุ้งเนี่ย <clears throat> ตัวใหญ่มากๆเลยเหมือนคุณบินไปกินที่ญี่ปุ่นไม่ผิดเลยเพราะเวลาไปญี่ปุ่นก็จะเป็นร้านนี้แหละ เพราะเป็นทงคัตสึที่ขึ้นชื่อมากนะครับแล้วก็มื้อเนี้ยที่เราสั่งเซตมีทั้งกุ้งมีทั้งหมูสันนอกนะในราคาเซตละ360 บาท และกะหล่ำเติมไม่อั้นข้าวเติมไม่อั้นดูดิ กะหล่ำเราเติมไป2ถ้วยเนี่ยนะครับอร่อยมากอยู่ตรง นะอยู่ตรงสยามเซ็นเตอร์ชั้น2ทางเชื่อมระหว่างสยามเซ็นเตอร์กับสยามดิสคัฟเวอรี่ใครมาเที่ยวสยามหรือใครเป็นสาวกทงคัตสึอยากลองทงคัตสึอร่อยเชิญร้านนี้ได้เลยนะครับทงคัตสึวาโก อิ่มมากๆบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะไปชิมอะไรต่อคอยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ